เย
เย้
้
มาแล้วเหตุผลที่เรารักความเบามีอะไรบ้างคะพี่ทอน
รู้สึกว่าความเบามันพามาเจอความเซอร์ไพรส์ความมหัศจรรย์การเปิดรับของขวัญที่มากกว่าแล้วแบบที่คิดไว้แล้วมันได้เร็วมาก
อืม อ้า วจริง
จริง เราอยู่ในพื้นที่ของความเบานี่คือแบบ
จริง
มันลื่นไหลมัน enjoy แล้วทุกอย่างลงล็อกลงตัวเหมาะเจาะไปหมดเลย
จริงจริงมาก
ต้องบอกว่าแบบ
เบาเท่ากับง่ายเบาเท่ากับรวยเบาเท่ากับสุขล้นสบายใจ
ใช่คือจริงคือได้ความรู้สึกที่ได้
อิสระ
feeling ของความ สบายใจไปแล้วเนาะน้องเดียสบายใจแล้วเบาแล้วมันก็คือแบบฟินไปแล้วอ่ะแต่แบบว่าก็คือของขวัญก็ยังมาอีกเนาะอย่างวันนี้ก็คือ่แบบ
โอ้จริง ใช่ ใช
แค่ดูแล้วก็ยินดีไปด้วยกับน้องเดียเนาะที่แบบว่ามาคาย
มาแชร์
มาแชร์ของขวัญที่ได้รับจากการแบบจงใจสร้างชีวิตจงใจจูนซอสแล้วก็คายออกมาเป็นแบบว่าโอ้โห
ไวมากเมื่อวานพี่ทอนเมื่อวานเดี๋ยวเพิ่งไปแชร์ของขวัญในคอร์ส VR เอง VR VIP เองใครอยากไปฟังก็เนาะเข้าไปฟังในคอร์สได้
ใช่ จริงแล้วเรา ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าต้องไปสะดุดหรือว่าไปสงสัยไปแควกต้องบอกว่ามีนางฟ้าที่แบบฟังไลฟ์คุณครูกับน้องเดียเนาะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยฟังได้ยินได้นะคือหูเขาก็ละเอียดละออเนาะที่แบบจะเก็บว่าแบบวันที่13มีอะไรแล้วเขาตื่นเต้นแล้วเขาอยากรู้ไปด้วยอ่ะ
อืม จริงเหรอ
แต่เราก็บอกฮะหรอทอนยังไม่รู้เลยทอนรู้แต่ว่ามีคลาสเปิดใหม่แล้วทอน
อ๋อ
CF ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แล้วก็แบบแล้วก็กลายเป็นแบบอ่ะ น้องเดียก็ยังแบบว่าเดี๋ยวจะมีแบบในคลาส VR VIP ด้วยนะที่แบบน้องเดียจะมาให้อะไรอะมีคนรอเหมือนรออยู่อาร์คไว้อยู่นะว่าแบบ จะมา จะมาให้ของขวัญหรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
อืม
นั่นแหละตอนนั้นน้องเดียก็ยังไม่ได้ไลฟ์แล้วเราก็วางใจแล้วเราก็เดี๋ยวถ้ามีมาใช่
ยัง อ๋อเหรอ อืม
แล้วก็มีมาแล้วก็เดี๋ยวก็มันก็ต้องเด้งขึ้นมาให้เรา ได้ดูเมื่อพร้อมมาแหละเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเราก็
อืม
ไปทวนในปัญญา แล้วก็ไปทำใน VR แล้วก็แบบว่าง่วงรู้สึกง่วงก็นอนอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตแบบลื่นไหลตามซอสเนาะที่ส่งมา
อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็แบบ น้องเดียมาไลฟ์แล้วพี่ได้ไปทวนเมื่อคืนนี้เองแล้วพี่ก็แบบปักไว้ว่า เดี๋ยวเราแบบไปดูบ้านกันแต่ก็ไม่ได้พิมพ์นะแต่ก็รู้สึกว่า
เออ คิดในใจจบไปละ
คิดในใจว่า มันจะดีแค่ไหนอะได้ไปดูบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายอะ
เออ
มีแบบ ของขวัญอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ขอเซอร์ไพรส์ เมื่อกี้เลยขอเซอร์ไพรส์เลย
ใช่ ใช่แล้วแบบซอสเซอร์ไพรส์เร็วมากแล้วแบบเราก็เปิดรับรัวๆแล้วอยู่ๆคือแบบ มี private coaching ส่วนตัวที่คุณครูแบบ
ใช่คุณครูก็ให้แบบเป็นของขวัญมาก
เป็นความรักอ่ะให้เป็นของขวัญแล้วก็แบบได้มาแบบง่ายๆสบายๆแล้วแบบเราแบบไม่ไปจุ้นจ้านอะไรทั้งที่ดูเหมือนจะแบบ วันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราคือวางใจไปเลยอ่ะแล้วเราก็ไปขลุกนัวอยู่ใน
ใช่
soulmate
อ๋อจริงพี่ทอนบอกว่าโอ้โหซอสเคลียร์ contrast ให้อัปเกรดมากเลยจาก soulmate
ต้องบอกเลย เจอ ใช่ contrast ที่แบบเบามากแล้วเราไม่ไปสะดุดกับมันแล้วเราแบบทุกอย่างก็เลยจัดมาให้แบบง่ายๆสบายทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องแบบของขวัญที่คุณครูให้เรามาแล้วเราก็แบบเปิดรับแล้วมันก็ได้รับเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม
ได้มาดูบ้านด้วยกันกับน้องเดียไปอีก ได้มาขยี้กันอีกแล้วมาดูแบบ
เออ
บรรยากาศความส่วนตัวความ private แล้วก็ความ luxury เนาะแล้วแบบ
อืม
detail ดีแบบการตกแต่งอะไรเงี้ยคือแบบดูกันไป
ผลงานซอสละเนาะ
จริงดูกันไปแบบเพลินไปเลย
เออแล้วมีไปแชร์ใน VR ด้วยเนาะเมื่อกี้ก็แบบพาไปชมใน
ใช่
VR โอ้ยตั้งชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่ทอนเนาะละเอียดละออมาก
จริง จริงแล้วก็ในรถที่เราคุยกันมาก็ขยี้กันถึงการสร้างของเราเนาะ
อืม
ก็แพงมากเนาะก็ไม่ได้อัดไว้
แพงมาก
<laughs> ก็ไม่เป็นไรก็เนี่ยก็แบบ
เออ
แต่แบบจริงเนาะเวลาเราคุยกันแล้วแบบเนาะ
จริง
มันจะมีเพชรหลุดมาตลอดเลยแบบได้รู้ว่าเอาเราสร้างมาทุกอย่างมันก็คือแบบ
จริง
ผลงานของเรากับซอสนี่เอง
อืม
แล้วซอสละเอียดละออหมดเลยอะที่แบบจะแบบ
จริง จริง
เก็บ detail ทุกอย่างที่เราแบบลืมไปหรือเราไม่รู้ตัวด้วยอะ
ใช่จริงเออเดี๋ยวให้คีย์แพงไปด้วยเลยเนาะว่าแบบซอสก็คือเหมือนไม่เคยละความปรารถนาเราเลยว่าเราชอบอะไรหรือเราปักธงอะไรไว้อะ
แต่ซอสอะ อืม ใช
ซอสไม่เคยลืมเลยเพราะว่าเขา
่
ว่าจะจัดให้เราเสมออยู่ที่เราอะไรพี่ร้อน
เปิดรับสำคัญ
เออเหลืออย่างเดียวคือเปิดรับจริง
สำคัญมากที่แบบว่าทำยังไงให้เราเปิดรับของขวัญนั้นไป
อืมจริงทำยังไงเออจริงเนี่ยแล้ว
ใช่ เราก็มาฝึกการเปิดรับเนี่ยแหละเปิดรับที่มากขึ้น
ใช่ฝึก จริงแล้วการเปิดรับเนี่ยโอ้โหมีตัวช่วยเยอะมากในคอร์สคุณครูเนาะไม่ว่าจะเป็นสมาธิจูนซอสหรือว่าในคอร์สใหญ่ๆอย่าง
อืม
Love Series
อืม
เนาะหรือว่า Soulmate ใช่ไหมพี่ทอนเนี่ย Soulmate ที่เวลาที่จริงเหมือนกันเวลาเจอ
ใช่
contrast เดี๋ยวก็จะเข้าไปใน track ของ Soulmate เลยมันทำให้เราแบบ
อืม
uplift เร็วมากแบบว่า
ใช่
เอาเราแปลงทุกอย่างเป็นแบบเป็นสิ่งใหม่ที่อัปเกรดได้เลย
เราไม่รู้สึกว่า ใช่เรารักแล้วก็ขอบคุณ contrast ได้เลยอ่ะแล้วแบบจริงเข้าใจเลยแบบโอ้โหหน้างานมันดูแบบว่า มันดูแบบมันใช่เหรอมันดูแบบ
เออ
มันถ้าลงไปเล่นถ้าเลือกอีกทางหนึ่งนะ
อืมเดี๋ยวค่ะตั้ง
มันก็ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะ
จริงที่สุดเลย
ใช่แล้วมันก็แบบ โอ้มันก็แบบเหมือนจะเมื่อไหร่จะออกมาได้อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราไม่อันนี้เลยแต่ว่าเราได้ฝึกฝนในโรงเรียนซอสเนี่ยแหละ
ใช่ จริง พาพี่ท้องมามุมนี้ไหมคะนะไปไป
นี่ได้ทุกคนพาแบบดูมุมเหมือนได้เที่ยวไปด้วยเลย
อ่ะค่ะ เหมือนได้เที่ยวไปด้วย
ใช่ ดีมากเลยนะคือแบบ
มา นั่งตรงนี้แล้วกันจะได้ตั้งกล้องโอเค สักหน่อยนะคะโอเค
สบาย อุ้ยแสงสวย แสงแบบโทน warm
อ่ะไหน ชนแก้ว
โอ้ย
เฉลิมฉลอง
แก้วยังสีทองเลยคิดดู
นะ ฉลองฉลอง
แก้วแบบว่า ดื่มไปเลย
ดื่มดื่มดื่มด่ำความสุข
นี่ช้อนก็แบบช้อนทองนะคะ
ย้อนทองย้อนทอง
เออ detail เขาแบบทุกอย่างเลย
พี่ทอนกินขนมไหมคะ
อยากกินอันนั้นอ่ะ
อะไรนะคะนี่เหรอมัฟฟินเหรอ
<laughs> มัฟฟินโอ้โหดูฟูมากทุกคน
งำงำงำนะคะ
อุดมสมบูรณ์
แต่ได้กินในแคร์
เอแคอันใหญ่มากใช่เหรอโอ้แม่เจ้า
งำงำงำ ไอแคร์ยักษ์
เออเอแคยักษ์แล้วแบบทำไส้
น่ารัก
ล้นมาให้อีก
น่ารักเนาะ
อุ้ยกำลังจะให้คีแพง
แล้วก็ดันกินขนมไปก่อน
<laughs> นึก
เดี๋ยวมาอีก
คีแพงอันนั้นอะไรนะ แชร์หรือยังคะทุกคน
แชร์หรือยัง
ฝากแชร์ด้วยนะ
วันนี้ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาในเพจด้วยนะนี้เราก็แวะมาแบบว่าลันลากันก่อนเนาะโอ้ยแสงสวยเนาะ
โอ้ย แสงสวย ชอบแล้วแบบนี่ดู
ฟินน่ะ
โคมไฟเขาน่ารักดูแบบ ดูละมุนดูละมุนจานยังทองเลยทุกคนโห
ใช่ จริง จริงเลยใช่
นี่ ลักชัวรี่สุด
จริงโอ้ยอยากขยี้ใน VR สักหน่อยอ่ะสักนิดสักหน่อยเนาะพี่ทอนเนาะ
ๆ
VR เป็นอะไรที่เป็นคลาสที่แบบว่า
ต้องลง
มหัศจรรย์มากเนาะพี่ทอนเนาะคือจะได้ของขวัญเพียบเลยเนาะ
ใช่ เออ
แล้วก็แบบว่าจริงๆชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขยี้กันไม่ทันเลยอ่ะ
อืม
ได้แบบทุกอย่างเลยแล้วก็จริงๆเล็กใหญ่ในโลกซอสก็ไม่ได้แบบ
แพงอ่ะอันเนี้ย
ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าอันนี้คือชิ้นใหญ่อันนี้มันยากหรือมันใช้เวลาหรืออะไรไม่ใช่เลยอ่ะ
เออ อืม อืม
เพราะว่าอันนี้ก็ไปแชร์ใน VR ล่าสุดมาด้วยเนาะว่าแบบผลลัพธ์จริงอะมันง่ายมากเลยคือแบบว่าอะไรวะเนี่ยคือ
อืม เออ
ล่าสุดก็เดี๋ยวเฉลยแล้วกันก็คือแบบว่าเดี๋ยวก็คือแบบว่าอยู่ๆซอสจัดบ้านให้ใหม่
โอ
ซื้อ้บ้านให้ใหม่ซื้อบ้านให้แล้วก็
เพิ่งได้รถไปเอง <laughs> เพิ่งได้รถ
จริง งงมากแล้ว
เสกบ้านอีกแล้วเหมือนเสกกันไปเลยอ่ะอืม
จริง จริงแล้วก็ได้แบบที่แบบซอสน่ะให้ตามที่เราแบบขอเลยตามที่เราอาร์คเลยคือมันเป็นแบบนั้นเลยตามสเปคทุกอย่างแล้วก็แบบว่าแล้วเราไม่เคยลดสเปคด้วยนะประเด็นน่ะเราไม่ลดสเปคด้วยนะแล้วเราก็เอาเราก็มี
อืม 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 อืม
เดิมเราก็มีบ้านมีอะไรอยู่แล้วด้วยแต่อันนี้ก็คือซอสก็อัปเกรดให้เราไปอีกเหมือ่นให้ของขวัญเราไปอีกแล้วเราก็เลื่อนไหลไปตามการขยายตัวของซอสจริงๆอะไรเงี้ยเจ๊ก็เลยแบบ
อืม ใช อืม จริงถ้าคนไม่รู้ปัญญาที่ลึกแล้วก็ละเอียดนะน้องเดียก็แบบอะไรก็แบบ มันดีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเวลาเราจูนนะทุกอย่างมันดีมันราบรื่นอยู่แล้วอ่ะแต่ว่า
จริง จริง
ซอสก็รักเราอ่ะเพราะว่าซอสน่ะธรรมชาติของซอสคือต้องการที่จะแบบขยายแล้วก็อัปเกรดให้อ่ะ
ขยาย ใช่ อัปเกรดจริง
เออแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีมันฟินอยู่แล้วแต่เราไม่เปิดรับที่มากกว่า
แพง มาก
อุ๊ยเราก็ไม่ได้นะจริง
พี่ถอนให้แพงมากจริง
เออ นั่นแหละแล้วแบบถ้าเราไม่รู้ปัญญาเราก็รู้สึกว่าเป็น
จริงเพราะ
contrast ได้นะมันก็แบบจะเกรงใจหรือว่าไม่กล้าเออ
จริงจริง
จริงแต่ถ้าแบบ
จริง
พอได้รู้จักซอสน่ะที่มากขึ้นแล้วลึกขึ้นแล้วแบบอันเนี้ยสุดท้ายเราก็ปัดมือซอสไม่ได้
จริงใช่
<laughs> แล้วเราจะได้แบบอัปเกรดยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเออ
จริงแล้วก็อยากบอกคีอีกคีนึงเลยนะซื้อบ้านก็เหมือนซื้อขนมกินเล่นนั่นแหละเออ
อืม โอ้แม่เจ้าคิดดู
จริง
น้องเดียบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่แบบจะมีใครแบบนี้ไหมคือตัดสินใจซื้อบ้านภายใน30 นาที
30 นาที
เออ
จริงเพราะว่าเพื่อนก็บอกอยู่ว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคนที่ซื้อบ้านไวสุด
คือ เออเนี่ยมัน
เออแบบว่าไม่ได้เป็นคนคิดมาด้วยในเวแบบว่าหมายถึงว่าเอ้ยอาจจะต้องได้มันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดเลยเราชิลมากไม่จู้จี้เลยเราแบบว่าแค่ลื่นไหลไปตามแรงบันดาลใจของซอสพามาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็โฟมากฟินมากอะไรเงี้ยก็เออ
อืม อืมไม่จู้จี้แบบนั้นเออ อืม อืม คือแบบของเขาจริงๆอ่ะปัดยังไงก็ไม่ลงเพราะแบบเขากำลังจะเข้าหา
เออ จริง เออพี่ทอนพูด ทีเนี้ยแพงมากอันเนี้ยพี่ทอนคุยมาบนรถอะแพงมากเออ
เออ เออเป็นของขวัญที่แบบพร้อมเสิร์ฟให้อ่ะ
จริง
ซอสแบบเธอไม่เอายังไงก็เธอคู่ควรอ่ะเออ่ก็ต้องอยู่ในโหมดเปิดรับให้ได้เนี่ยแหละสำคัญมากเลยคือแบบ
ใช จริง จริง จริง
โรงเรียนซอส
โรงเรียนซอสจริงมันทำให้เราคง
เออ
flow แบบว่าคง stay tuned เลยกับ
โอ้ขนลุก อืม
feeling ที่อยู่ในพื้นที่เปิดรับเลยอะนะใครถามหาเนอะแบบสร้างเก่งมากแบบว่า
จริง
ask เยอะมากมีความปรารถนาต้องการเยอะมากเลยชอบทุกอย่างเลยแต่แบบอาจจะไม่ได้เปิดรับแล้วเราไม่รู้ว่าเปิดยังไงอะ
อืม อืม ใช่
เปิดเดียวบอกเลยว่าเส้นทางเดียวคือการแบบไปจูนซอสหรือว่ามีปัญญาเนอะ
มัน อืมมันจะได้แบบ
เออ ใช่
ไม่สงสัยเพราะว่าระหว่างทางอ่ะ
ใช่ ถ้ามีความสุขอย่างเดียวเราก็สงสัยนะว่ามันเราไม่ยังไม่รู้ต้นตออ่ะเราไม่กระจ่างกับมันไม่
เออ จริง
clarity อ่ะอืม
ใช่ใช่เออพอเวลาได้รับแล้วก็จะมาเอ๊ะอะอีกแล้วแบบเลือกอย่างง้นอย่างนี้อะไรมาสะดุดแข้งสะดุดขาตัวเองอีกอะไร
อืมใช่ จริงปัญญา
<laughs> ปัญญาเท่านั้นเลยที่จะแบบเออทำให้เราอืม
ปัญญาเท่านั้น ปัญญาเท่านั้นจริงที่ทำให้เราแบบว่าได้ไปต่อจริงๆแล้วเราแบบว่ารากฐานมั่นคงมากแล้วเราแบบซื่อตรงกับความรู้สึกของเราจริงๆแล้วเราสามารถเคลียร์แล้วก็จัดการทุกอย่างได้ด้วยเรามีปัญญาจริงๆแล้วปัญญาที่
ใช่ อืม ใช่ อืม
pure ปัญญาที่ใช่จริงๆอย่างอันนี้เนาะ
จริง
เราก็ขลุกกันมาเยอะมากเนาะอย่างวันนี้ที่ยกตัวอย่างอย่าง
อืม จริง
VR VIP ก็คมมาก
อืม
ตรงประเด็นสุดๆที่คุณครู
พาพุ่งสุดๆจริงพาสนุกได้มากขึ้นไปอีก
ใช่ที่คุณครูสร้างขึ้นมา สนุกจริง VR มันแบบมันเป็นคลาสสีสัน
เออ ดีตื่นเต้นเออ
ในชีวิตมากแล้ว
จริง
มันทั้งสร้างแล้วก็เปิดรับไปอยู่ในคอร์สนี้
เออจริง
คือคุณครูเอาแก่นแล้วก็เอา key เอาทุกอย่างที่มันแบบสรุปมาแล้วที่ตรงประเด็นอะมาอยู่ใน
อืม
VR VIP มันก็เลยทำให้เราแบบสร้างแล้วอะเราไม่ต้องรอไปเปิดรับเอาตอนแก่หรือว่าเราไม่ต้องไปรอเปิดรับเอาตอนเรา
ใช่
bye bye ไปแล้วอย่างเงี้ยบางทีแบบเราก็ยังไม่ได้
อืม
enjoy กับ physical ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ blend ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงแล้วถ้าไม่รู้ปัญญาบางคนอ่ะก็ไม่รู้ว่าศักยภาพหรือว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วว่ามัน เออมัน
ใช่เราไม่รู้ไงว่าศักยภาพของซอสมันขนาดไหนถูกไหมเนี่ยอันเนี้ยเรารู้ถ่องแท้เรารู้แบบชัดเจนเรารู้แบบหนักแน่นเรารู้แบบชัวร์โหมดมากแล้วเราแบบมั่นคงอ่ะกับสิ่งที่เรารู้จริงนะพี่ถอนเพราะว่าการรู้อันเนี้ยมันไม่มีอะไรสั่นสะเทือนเราได้เลย
จริง จริง อืม ใช่ใช่ อืม
จริงไหม
จริงพอได้รู้ปัญญาที่เพียวแล้วมันก็แบบเออ มันเอามาใช้แบบเป็นความกล้าเป็นความมั่นคงเป็นความรู้สึกปลอดภัยแล้วแบบเราจะไม่ต้องไปเสียกับค่าที่เราไม่สมควรต้องเสีย
อืม แพงอืม
เออเราจะไม่ต้องไปจ่ายกับอะไรที่แบบว่าไม่ได้ต้องการจริงๆอ่ะเออแต่ว่า
อื มจริง
มาตรงเนี้ยคือพาไปที่แบบความเจริญความเบาเออ
อืม จริง จริง
ตรงแก่น
จริง
เออจ่ายให้ปัญญานี่คือคุ้มค่า
จริง
ที่สุดแล้ว
จริงแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบถอย
อืม
back step ออกมาถอยเป็นภาพ go general ภาพกว้างออกมาว่าแบบจริงๆแล้วว่าการที่เราจ่ายปัญญาเนี่ยมันคือการที่เราให้คุณค่ากับตัวเองจริงให้ตัวเองเหมือนลงทุนกับตัวเองให้รู้สิ่งนี้ก่อนจริงๆนะ
อืม ใช่ เออจริงจริงใช่ที่เขาว่าลงทุนลงทุนล่ะแล้วมันก็ต้องได้อยู่แล้วว่าเวลาลงทุนอ่ะ
ใช่
ทุกคนต้องคาดหวัง
ลงทุนในจิตนะอันนี้เราต้นต่อของทุกการลงทุนนะเออ
ใช เออทุกคนน่ะจะต้องคาดหวังผลกำไรอยู่แล้วจากการลงทุนแต่ว่าส่วนใหญ่อะลงทุนแล้วก็จะไม่รู้หรอกว่าอะไรจะแบบไม่รู้ชัดเจนว่าจะประมาณไหนแต่บางคนเขาก็ปักเข้มมันก็ได้อยู่ในเรื่องของที่เขาปักแต่เออแต่ส่วน
อืม จริง physical จริงๆกำไรที่เป็นเงินยังเป็นเปลือกนอกหรือว่าเป็นส่วนนอกที่มันคายออกนะแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าต้นตอที่แท้จริงอ่ะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอ่ะปัญญาทำไมถึงต้องกระจ่างเนี่ยทำไมถึงแบ่บต้องลงทุนกับจิตข้างในตัวเองได้รู้เรื่องนี้ก่อนเนี่ยทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยคือจุดสตาร์ทที่แท้จริงจุดต้นตอที่แท้จริงของทุกสิ่ง่อย่างที่เราเห็นบนโลก
อันเนี้ย เออ อืม อืม ใช เออ ต้องลงทุน จริง อืม ใช
physical คายออกมา
จริง
ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์เหตุการณ์อะไรใดๆสิ่งของต่างๆเริ่มต้นจากการลงทุนกับจิตวิญญาณตัวเองที่แท้จริงคือสิ่งที่พี่ท้อนเองคุณครูเองตัวเองแล้วก็นางฟ้าทุกคนเองเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วเราพูดแบบนี้เหมือนก๊อปปี้กันมาซึ่งคุณครูพูดแบบนี้มาตลอดไม่รู้กี่พันคลิปที่คุณครูทำมาเป็นหลักสิบปีอะเนาะ
อืม ใช่ อืมน้องเดียเออ ให้ค่าอืม อืม อืม จริง
คุณครูพูดแบบนี้มาตลอดว่ามันคือทางนี้นะลูกทางเดียวทางเดียวมันดู
เออ เออแต่กว่าจะได้เข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่คุณครูต้องการจะสื่ออ่ะมันก็ต้องเนี่ยแหละ
ก็เปิดรับเหมือนกัน
เออเปิดรับ
คือ เราต่างคนต่างต้องฝึกการเปิดรับจริงๆเปิดรับคือเปิดใจ
จริง เปิดใจจริงเปิดใจกล้าที่จะลงทุนในตัวเองเนาะกล้าที่จะแบบอืม
เปิดใจ ในอยู่ในพื้นที่เบา อย่างพี่ธรพูดขยี้ตอนแรกตอนเปิดไลฟ์ก็แพงมากว่าทำไมเราถึงรักความรู้สึกเบาอะทุกคนลองนึกดูดิว่าเราเคยไปอยู่ในพื้นที่ความรู้สึกหนักมาเยอะแล้วแล้วเราแบบแล้วชีวิตมันไปไหน
อืม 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 ใช่
แค่นั้นแหละเราแค่แยกแยะออกว่า
ใช่แล้วแบบเวลาไม่มีปัญญาที่เพียวอ่ะมันแบบเวลาอยู่ในพื้นที่ข้างล่างอ่ะมันแบบจะไปนู่นไปนี่โดยที่แบบ ไม่ได้ คือแบบโอ้โหเพลงนึกถึงเพลงนั้นเลยแบบว่าถ้าเรารู้ซอสเราคือเราอยู่ไหนเราก็อยู่ได้อ่ะเราแบบ
เข้าใจไหม ขนลุกตลอดอ่ะ อืม
อยู่ที่ไหนมันก็เป็นพื้นที่เบาสำหรับเราอ่ะอยู่ที่ไหนมันก็เป็นสวรรค์บนดินสำหรับเราได้จริงๆอ่ะโดยที่แบบถ้าไม่รู้อ่ะมันก็ต้องแบบ
อืม อืมใช่
ขวนขวายแล้วก็วิ่งแล้วก็ดิ้นแล้วก็เต้นแล้วก็จะไปนู่นไปนี่อยู่นั่นแหละ แล้วมันก็
จริง
ไปไม่รู้จบมันแบบ มันเสียเวลาด้วยเนาะเสียเวลาแล้วก็เสีย
ใช่
แล้วก็มาให้ความหวังตัวเองอยู่เรื่อยๆอาจจะเป็นความหวังลมๆแรงๆก็ได้
อืม
แต่แบบแต่ก็แบบมันคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะแบบทำให้ตัวเองได้อยู่ได้ไปก่อนอยู่รอดไปก่อนแต่เนี่ยทางตรงเนี้ยแหละคือแบบ
อืม
เออทุก contrast ทุกอะไรอ่ะ
เหมือน ใช้ชีวิตแบบขอไปทีบ้างที่พี่ทอพูดอ่ะมันใช้ไปเรื่อยๆเป็นวันๆน่ะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้หลักวัดนะคือเราแบบ
นั่นแหละ เออ จริง อืม
เรามองชีวิตเราเป็น external แบบตลอดแบบตลอดโอ้โหเป็นเส้นซอส่อ่ะถ้าทุกคนได้เข้าใจเรื่องนี้เหมือนที่เดียวกับพี่ทอหรือคุณครู
อืม ใช อืม
พูดอ่ะเนาะมันคือแบบเรามีอยู่ตลอดไปแล้วตลอดไปคืออะไรจริงๆคือเราจะไม่ได้มองแค่ตรงเนี้ยหรือเราจะใช้ชีวิตแค่ไปวันๆแค่เดี๋ยวเนี่ยต่อลมหายใจไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ได้เห็นแบบนั้นแล้วเราจะมองในแบบซอสที่เนี่ย
อืม ใช่ อืม อืม นิรันดร์ไปแบบเออเป็นเส้นยาวๆเป็นแบบเออณนาวตอนนี้ก็ได้ด้วยแล้วแบบโอ้โหไปแบบเออ
เนาะนิรันดร์อะ แล้ว เราใช่ ใช่อิ่มตลอดอืม
ตลอดเส้นทางจริง
จริง นั่นแหละ
ใช่แบบโอ้โหแพงมาก
เนาะอุ้ย8 8 8 8 8 8 แคป
<laughs> เออ แคบเร็ว เลขสวยมาก infinity เออ
เฮ้ยมีนางฟ้าพี่ต้องส่งดาวให้อีกแล้วอ่ะสุดยอดเลยแบบ
อืมขอบคุณพี่ตั้มน่ารักที่สุดเลยเออ
ขอบคุณพี่ตั้มนะคะ ดูดิแล้วก็
พี่ตั้มก็
นางฟ้ามาดูเมื่อกี้8 ล้านคนนะเออ
อืม นี่ก็ up ขึ้นไปอีก
เนาะเออ
เออก้าวหน้า9 ล้านกว่าคน
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ทอนทักก่อนทักนางฟ้า
สวัสดีพี่ เออ เออเดี๋ยวมีคอมเมนต์เข้ามาแอบอ่านนิดนึงว่าเขามีอะไรเขาถามอะไรกันไหม
อ่านใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราจะแบบให้ตามติดนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมีแบบไลฟ์ฟินๆกันด้วยนะ
เออ โอ้โหทุกคนจะได้ของแพงไปอีกแล้วเนี่ย
ใช่
เออ
นี่พี่ต้องบอกสวัสดีครับน้องทอนน้องวาเดียน่ารักมากส่งดาว
อืม ส่งดาวมาให้เลยมาถึงก็ส่งดาวเลยมาถึงก็แชร์เลยคือแบบน่ารักมากพี่ต้อมอ่ะ
น่ารักมากแชร์ดาวค่ะ
เออสวัสดีพี่ต่อค่ะเย่เย่ดูบ้านใหม้
เย
่
Let's saw surprise you เย้
เอ อ
ดูบ้านใหม่สุด high-end นะคะ
super premium high lux เลยเออ luxury ที่แท้ true น่ะ
ปักอะไรไว้จะถูกบรรจุใน Vibration Escrow แพง
เออ อืม
ทุกอย่างค่ะรอให้เราเปิดรับด้วยความรู้สึกดีมีความสุขทุกเวลาเนาะ
อืม อืมสวยน่ารักออร่า
น้องไม้ สวยน่ารักออร่าทั้งคู่เลยค่ะชอบมากน้องไม้ก็น่ารักมากเลยน้องไม้ก็แบบให้ของแพงคีแพงมากเลยเนาะทุกคอร์สเลยอะ
ทั้งคู่เลยอืม เออ จริง อืม
รีวิวในโรงเรียนซอสเนี้ยเนาะรัวมาก
รัวมาก จริงคัดอบันดันอีกเหมือนกันนะน้องไม้แบบโอ้โห
จริงใช่ รัวมาก พี่ต้อมบอกซอสจัดสรรทุกสิ่งดีงามคู่ควรเนาะเราคู่ควรกับทุกสิ่ง
นี่ อืม
the best ค่ะน่ารักมากเลย
เยี่ยมเยี่ยม
clarity is power จริงที่สุด
อืม
clarity ทุกอย่างปัญญาคือที่สุด
เออ
เออรักนะคะคุณยุพาพรพลังบวกน่ารักจัง
<laughs>
เออเนอะชื่อน่ารักเนอะ
เออชอบชื่อเขาพลังบวกอืม
พี่ต้อมบอกถอยออกมาเห็นภาพกว้างเพลงมากครับน่ารักของพี่ต้อมน่ารักแบบว่าเนาะเปิดมาทีไรก็พี่ต้อมนี่แบบคอมเมนต์แบบ
เออ เออ จริง นักเรียนแบบว่าหน้าห้อง
แถวหน้าเวอร์แบบว่า VIP ซอสมาก
จริง
เนาะการลงทุนกับจิตวิญญาณของตัวเองเป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำ
อืมใช่
จริง
มาถูกทาง
จริงทำไมเราถึงพูดนักหนาว่าใจให้ตัวเองเนาะใจปัญญาใจปัญญาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม สุดท้ายก็แบบได้ความกระจ่างแล้วกระจ่างมันทำให้เบาได้ตลอดไงแล้วเลือกเลือกก็ได้ใช่
จริง ใช่มันคงโฟไง กระจ่างมันทำให้เราแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรากลับมาได้อ่ะต่อให้เราจะมี
ใช่
contrast เราก็กลับมาแล้วเราก็ไม่ต้องหลีกหนีสิ่งใดเรา enjoy ได้หมดเลยอ่ะ
อืม ใช่ จริงกลับกลายเป็นว่าพอเจอมันแล้วผ่านมันมาได้เนี่ยเป็นของขวัญที่แบบ รู้สึก enjoy ได้มากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริง
รู้สึกเออรักได้มากขึ้นอีกจริงแล้วรู้สึกแบบโอ้
จริง
เบาดีดได้อีก
เนาะจริง
<laughs> ที่เราดีดอยู่แล้วอะอย่างมันเหมือนเราแบบ
จริง
เราเหมือนมันเหมือนบ้านเลยเนาะที่แบบเราอยู่กันแล้วเรารู้สึกเออชอบและ appreciate อยู่แล้วอะมันดีอยู่แล้วเพราะมันถูกแล้วเพราะแบบนั้นแหละ
อืม อืม อืม
คือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของการขาด
อืม
เพราะอยู่ในพื้นที่ของการมีแล้วก็รู้สึกเติมเต็มอยู่แล้วอิ่มอยู่แล้วมันถึงได้รับง่ายๆไงนั่นแหละอยู่ในพื้นที่แบบนั้นน่ะใช่
อืม ก็จริง จริง มันก็มารัวๆเนาะเออแล้วอยู่ที่ว่าเราแบบแล้วเราเปิดรับเราก็แค่เอามือไปหยิบ
เออ ใช่ เออ
อืมใช่ไหมเหมือนพี่ทอนไคยี่ในไมดาส
ใช่จริง ไมดาร์คุณครูเลยที่ว่าแค่เอามือไปหยิบมันง่ายแบบนั้นเลยคือน้องเดียก็มาแชร์ประสบการณ์แหละว่าพี่ท้อนแบบโอ้แค่แบบมันเหมือนแบบก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบจริงจังว่าจะต้องแบบไปซื้อบ้านอะไรเหมือนท้อนก็เคยมีประสบการณ์นะเรื่องเนี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นอะไรที่ชอบแล้วแบบเออปักไว้ยังไงสุดท้ายมันก็แบบ
อืม ใช่ อืมอืม
มันก็คลายมาได้รู้ลึกเนี่ยแหละที่แบบ เออรู้แหละว่าความปรารถนาเราอะแรงกล้ามากเลยเรื่องนี้แล้วไปดูแล้วไปเสพไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่เปิดรับมันสักทีเนี่ยแหละ
แรงกล้าจริง เออ
เออ
ใช่
ไม่ได้เปิดรับมันเนี่ยแหละมันก็เลยไม่เข้ามาได้สักทีจนมามีปัญญาที่แบบโอ้โหเก็บคาร์ดของครูแล้วนิ่งกับตัวเองก่อน
จริง อืม
นิ่งกับตัวเองให้ได้ก่อนแบบเอออยู่ในโหมดของความสงบจริงๆได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับซอสตัวเองได้จูนซอสแล้วก็ได้ฟังปัญญาได้ขุกนัวแล้วแบบ
อืม อืม
ได้ตื่นฟังได้ยินแล้วก็เอามาเป็นจริงๆก็เลยแบบโอ้
จริง จริง แพงมาก
เปิดรับได้แบบรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยเออ
เร็วจริงเร็วจริงเร็วจริง
จริงถ้าแบบ อยู่ในพื้นที่นั้นมันไม่ขาดแล้วเวลาของขวัญมันส่งถูกส่งมามันก็เลยรู้สึกว่าเออเร็ว
อืม
เออ ไม่ไปจู้จี้ไม่แย่งหน้าที่ซอสอ่ะเออ
เร็ว อืมเร็วจริงแล้วแบบมีอยู่แล้วก็มีได้อีกอัปเกรดได้อีกเออแล้วก็แบบไม่ขวางซอสด้วยนะเหมือนไปแบบลื่นไหลโฟฟินเลยอ่ะแล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกระหว่างทางได้ยังไงอ่ะคือปัญญาคือสิ่งเดียวคือคำตอบเลย
อืมใช่ อืม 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 จริง จริงเพราะว่ามันก็มีอะไรมา
จริง
ตลอดแหละแต่ถ้าเรารู้ในปัญญามันจะไม่สะดุดแล้วมันจะเหมือนไม่มี
ใช่ อืม อืม
จริงๆมันไม่ใช่ว่าหายไปไหนหรือว่าไม่มี contrast ใช่หลายๆคนก็ยังแบบเข้าใจ
เออไม่ใช่ว่าไม่มีนะเออ แต่เรามองอีกแบบไงแล้วเราเล่นกับมันอีกแบบนึง
แล้วงงเออ ใช่เพราะเรามีปัญญาเราใช่เราจะ flip ได้ไวจนแทบไม่รู้ว่ามันเข้ามาแล้วด้วยซ้ำก็มีอ่ะ
อืม ใช่ จริง
เออหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันกระทบแล้วมันเข้ามามันทำให้เราคมขึ้นไปอีกเลยอ่ะ
จริง จริงเราลอยไปเลย
เออใช่
เราอ่านเกมออกแล้วเราก็ลอยไปเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่ แล้วเราก็จะแบบ เลือกใหม่ได้เสมอเออคมขึ้นในทุกๆทุก
จริงใช่เลย
contrast ที่สะดุดเลย
ใช่เลยโอ้ยแพงมาก
อืม แต่ถ้าแบบมีปัญญาก็แทบจะไม่สะดุดกับ contrast
อืมใช่
เออลื่นไหลจน
รู้มีสติรู้ตัวกลับมาได้เร็วอุ้ยนี่ไง
เออ
ในโรงเรียนซอสอีก
อืม
โอ้โหกลไกการรู้เนิ่น
อืม
หรือว่ากลไกของ contrast ที่คุณครูไปเจาะแบบ hack ระบบ
อืม
contrast กับ hack ระบบการรู้เนิ่นทุกสิ่งอย่างพาเป็นเลย
อืม แล้วก็พาเป็น จริง อืม
มันแบบแพงมากอยากให้นางฟ้าเดินทางมาถึงเลเวล
จริง
ตอนนี้จริงๆเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะมีเซอร์ไพรส์สอนด้วยนะพี่ถอนเดี๋ยว
อืม ว้าว
คุณครูจะเซอร์ไพรส์แบบสอนด้วยนะคะ
สูเซอร์ไพรส์ไปอีกโลด อืม
ได้รับของขวัญรัวๆเลยนะ
เออเนี่ยซอสส่งให้แบบรัวมาก
ใช
เอ่อดีงามเราก็จูนต่อ
เดี๋ยวอยากให้ ใช่เดี๋ยวให้นางฟ้าแบบทุกคนเนาะก็ติดตามไว้เนาะเดี๋ยวจะมีแบบไลฟ์แพงๆอีกนะคะมีมาแชร์
โอ้
moment อีกทั้งวันเลยนะวันนี้คือแบบว่าต้อนรับวาเลนไทน์
อืมอืม โอ้โห
ความรักของซอสทุกวันแหละเนาะ
อืมจริง
นี่ก็เป็น moment ที่เราได้ขยี้โฟฟินกันมากขึ้นมากขึ้นเนาะเป็นโอกาส
อืม
ให้เราได้ขยี้เพชรมีแต่เราขยี้เพชรทุกวันนั่นแหละ
อืม โอ้เยอะนะที่แบบเนาะที่เราคุยกันไปอ่ะ
ใช่
แล้วแต่ว่าจะฟังได้ยินมากน้อยแค่ไหนเลยจริงๆเออ
ใช่ จริงมีแต่คีย์แพงรัวๆเลยเนาะ
เออสรุปมาให้แบบโอ้โหเอาการเป็นของพวกเราที่แบบ
ใช่
มาแบบมาแชร์ด้วยเออ
ใช่ เนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้อุ้ยโย888อยู่เลยค้างมากเลยอ่ะ888อ่ะ
เออ <laughs> อืม
เนาะ
ก็ตามเก็บเพชรกันรัวๆเลยทุกค่น
ใช แล้วเดี๋ยวเรา ไปรอเนาะว่าจะมีแบบเดี๋ยวพาพี่ทอนไปเซอร์ไพรส์ที่ไหนอีกนะคะโอเค
อืม ว้าว
งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะนางฟ้า นี่ดัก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 
love love ค่ะ
อย่าลืมนะคะไปเก็บได้ใน
อืม
VR เพราะว่าแพงมากแบบโอ้โห
ใช่ พาพุ่งอ่ะพามาสนุกแบบเนี้ยพามาแบบเปิดรับง่ายๆแล้วแบบจงใจสร้างอ่ะเออ
เนาะ จริง VR แพงมากนะทุกคนไป
จริง
CF ได้ไป
อืม
CF ได้เท่าไหร่แล้วน่าจะ 4-5 หมื่นอะไปลองถามนะคะไปถาม 6นะ
666ไปนานแล้วน้องเดีย
6ไปแล้วนะไปถามแอดมินนะคะทุกคนบอกเล่ยว่าคาร์ดได้ทุกอย่างอย่างใจนึกแล้วก็ได้อิ่มเต็ม
เออ ใช อืม
fulfill อันนี้คือแบบ the best อันนี้คือแก่นก่อนแล้วก็
อืม กูแบบว่าให้โบนัสแล้วโบนัสอีกแล้วก็แบบ
ใช่จริง
มีอะไรก็แบบมาใส่เพิ่มใส่เพิ่มให้รัวมากเออ
จริง แล้วก็ทุกอย่างจะขายออกแบบ natural เนาะแบบธรรมชาติเป็นยังไงก็ไปลองฟังดู
จริงอืม จริง
นะคะมีคีย์แพงๆเพียบ
อืมแล้วก็มีเวิร์กช็อปให้เข้าไปเล่นไปทำแบบสนุกสนุกเยอะเลย
เคไปแล้วนะอ่ะ เยอะเยอะมาก
ใช่ มีไปแชร์แบบนางฟ้าที่แบบมีผลลัพธ์แล้วก็
เยอะนางฟ้าแชร์โอ้ได้ทุกอย่างกันเต็มไปหมดเลยทุกคน
ดา จริง จริง
นับไม่ถ้วน
ได้เร็วด้วยใช่ขนาดพี่ออนนะเพิ่งแบบเข้าไป CF นะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์จากในคอร์สนั่นแหละ
ทุกอย่างเลยเนาะเห็นพี่ออนก็มาแบบไลฟ์มาแชร์เนาะ
เร็วมาก ฟินมากใช่
จริงโอ้ของขวัญรัวมาก
จริงก็ปักไปก่อนปักไปแล้วก็
โอเค ใช
พร้อมปรารถ่นาก็แบบจ่ายแบบโฟโฟฟินฟินไปเลยทุกคนเพราะว่า
ใช่ใช่
ยังไงก็คุ้มลงทุนให้ตัวเองในเรื่องเนี้ยมันดีกว่าแบบ ต้องแบบไปเรียนต่อนู่นนี่นั่นอู้อันนี้ให้แพงอีก
แพงอีกยังไม่ไปทีเนาะแพง
เรื่องเรียน how to หรือเรียนต่อนู่นนี่นั่นเพื่อจะให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันอ้อมไป
อืม
บางทีมันอ้อมไปแต่ตรงเนี้ยจะบอกว่ามันตรงกว่า
รัดสั้นตรงที่คุณครูชอบพูด confirm
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะใช่มันบางทีมันง่ายกว่าที่จะแบบ กว่าที่เราคิดไว้ได้อะเนาะ
ใช่
มันเป็นไปได้หมดอะ
จริงในพื้นที่ซ้อนมีแต่ความเป็นไปได้แล้วก็ไร้เงื่อนไขด้วยแล้วก็มีแต่ความอิ่มเต็ม
ใช่ ใช่
flow ฟินด้วยแล้วก็ happy เบิกบาน
ใช่ จริงแล้วก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นหรือว่าไปทำอะไรให้คนอื่นอะสุดท้ายก็ต้องแบบกลับมาที่เราก่อนอิ่มที่เราก่อนเติมเต็มที่เราก่อน
อืม จริง แพงมาก
จริง อย่าลืมว่าเอ้าเราเต็มหรือยัง
เชียร์ อวยพรอวยพรนะคะอวยพรอ่ะพี่ถอดอวยพรน้องฟ้าก่อน
ก็อวยพรให้นางฟ้าทุกคนนะคะได้อยู่ในพื้นที่เบาเนาะจะได้เปิดรับอะไรง่ายๆของขวัญง่ายๆแล้วก็ลื่นไหลไม่เจอไม่สะดุดกับ contrast เนาะไม่ใช่ว่าไม่เจอแต่ว่าไม่สะดุดกับ
อืม
contrast แล้วก็ อยู่ในพื้นที่ของเบากระจ่างมีปัญญาเป็น backup เสมอๆแล้วก็ enjoy ในทุก moment ทุกที่เป็นสวรรค์เจอแต่ความมหัศจรรย์ความโชคดีเป็นปกตินะคะ
อืม เนาะน่ารักจังเลยเนาะเดี๋ยวก็
จริง
ขออวยพรให้ทุกคน happy เบิกบานมีความสุขนะคะได้ทุกอย่างสมใจนึกแล้วก็ flow ฟินอิ่มเต็มนะคะแล้วก็เบาสบายเนาะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ abundant นะคะแล้วก็เข้าถึงซอสในตัวเอง stay tuned alignment นะคะมีแต่ความมหัศจรรย์ความรักความสุขรายล้อมนะคะแล้วก็จริงๆผุดออกมาจากข้างในของเราทุกคนนั่นแหละแล้วเรารู้ว่าเราเป็นผู้สร้าง
จริงทุกคนมีอยู่แล้วใช
เรารู้แท้รู้สว่างรู้กระจ่างนะคะโอเคไปแล้วนะ
่ โหให้ไว้เยอะอย่าลืมไปทวน้กันนะแล้วก็แชร์รัว
เย ไปทวนกันนะได้อะไรก็พิมพ์มานะคะเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามในไลฟ์เดี๋ยวจะมีไลฟ์อีก
ๆ
ด้วย
แพงแพง
นะคะไปแล้วนะ
แพงแพงแล้วก็แบบโอ้โหปักธงให้ทุกคนได้แบบเสพแล้วก็สร้างโมเมนตัม เนาะ
เนาะจริง
มีแต่แบบของขวัญน่ะ
มีแต่ของขวัญอะช่องทางเนี้ยในเพจของครูพลอยนี่คือแบบว่าใครเข้ามาเจอนี่ก็คือแบบว่าขี่โฟลว์ไปเลย
จริง โอ้
นะ
จริง
เบาเท่ากับรวยแล้วก็เบาเท่ากับขิองขวัญรัวๆเบาเท่ากับชีวิตเปลี่ยน
จร งใช่ คือ แล้วน้องเดียรู้ไหมไม่กี่วันอะคือเพิ่งต้นเดือนไปใช่ไหมก็แบบแฟนพี่ก็อยู่ดีก็ให้ค่าขนมมาแบบอัปเกรดเพิ่มมาอีก 50% เกือบเกือบ้
โอ
แล้วอยู่ๆก็ส่ง สลีปมาอีกแล้วก็
อืม
โอนตังให้เราเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจแล้วให้มาแบบเบิ้ลไปอีกอ่ะให้มาอีก้แล้วยังไม่ทัน
โอ้ ดูสิ โอ โอ้ยเออ
เท่าไหร่เลยแต่ทีแรกเราก็ไปสะดุดแล้วเราก็อ้าวไม่ได้โอนให้เราแต่สุดท้ายก็คือโอนให้เราอยู่ดีเพราะว่า
ดูสิ
เราต้องไปจ่ายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องจ่ายแต่เขาอะจ่ายให้เราไปแล้วมันก็เหมือนให้เราอะเราก็เพิ่งมาคิดได้อะ
อืม ซอสดูแล อืม โอ้โห
ว่าเอ้า มันก็ใช่นี่มันก็ให้เรานี่มันก็ถูกแล้วอะมันก็ของขวัญนั่นแหละ
เนาะเออดูสิ
จริงซอสจะพาไปแบบถูกที่ถูกทางตีความหมายไปให้ตรงเลน
ดูสิ จริงใช่พี่ทอน
ใช่ถ้าไม่มีปัญญาน่ะก็คิดไม่ได้แล้วเพิ่งมาคิดได้ตอนขับรถมาเนี่ยแหละน้องเดีย
คิดไม่ได้ถูก คิดได้ตอนเปลี่ยนโฟกัสคิดได้ตอนแบบรู้เนิ่นคิดได้ตอนแบบว่า
ว่าของขวัญเรามีอะไร
อ๋อเข้าใจ contrast แล้วนี่นาเออมันเป็นยังไง
เราแบบมาเก็บของขวัญแล้วอ่ะมันไม่สะดุดกับ contrast แต่มา คือแบบมาพื้นที่ลันลาไปแล้วอ่ะพอเราเบาได้เราจะลันลาได้เต็มที่แต่ถ้าใครยังไม่เอา
อืม เบา แล้วก็อ่านเกมอืม
ใครยังไม่เอาโคลนออกอะดิมัน
อืม
จะล้างเราอยู่นั่นแหละมันจะให้เราแบบไม่ได้พุ่งไม่ได้เบาเต็มที่
โอ้ โห ทีนี้ก็
ปัญญานั่นแหละที่จะช่วยได
เนาะปัญญาทางเดียวเส้นทางเดียวนะ
้ ที่เพียวและบริสุทธิ์ก็เพจครูพลอยนี่แหละทุกคน
ใช่นี่น้องดาวบอกดักดักดักดีใจกับพี่ทอนด้วยนะคะน้องไม้บอกดีใจกับ่พี่ทอนด้วยนะคะดูสิ่
เย เย
พี่ต้อมบอกขอบคุณมากค่ะนะคะผู้งดงามน่ารักมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วแล้วกันนะคะ
ได้ให้แทนละ
เดี๋ยวติดตามนะคะทุกคนดัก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 เย่